เมื่อไหร่เจ้าพวกนี้จะฟาร์มเสร็จสักที ไม่ทันใจเลยแฮะ มันพอจะมีตัวช่วยไหนที่ทำให้เราฟาร์มเร็วแล้วก็ฟาร์มง่ายขึ้นหรือเปล่านะ ถ้าอยากจะฟาร์มง่ายขึ้นและโหดขึ้นเนี่ย เราจะต้องมี game pass เป็นตัวช่วยนะ สนใจหรือเปล่าเรามีร้านแนะนำดีๆเนี่ยมาแนะนำให้รู้จักด้วยล่ะ ฮะ จริงอะร้านอะไรหรอ แนะนำหน่อยแนะนำหน่อย <laughs> งั้นขอแนะนำให้รู้จักกับร้าน มารุช็อปบริการรับกด game pass map Anime Fighter Simulator รับกด game pass map Blox Fruits และผลปีศาจ map Blox Fruits อีกด้วย ยังไม่พอยังมีบริการรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass สุดจะถูกและคุ้มค่ามากๆ และทางมารุช็อปเนี่ยก็มีเว็บไซต์เปิดส่วนตัวให้ทุกคนเนี่ยสามารถไปหาซื้อในส่วนของ game pass ต่างๆ และการเติม Robux ต่างๆ ได้อีกด้วยสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวทำการทิ้งลิงก์ร้านมารุช็อปไว้ที่ใต้ description อย่าลืมไปใช้บริการร้านดีๆอย่างนี้กันเยอะๆด้วยนะคะทุกคน อาโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคน ทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox นะคะใน map ที่มีชื่อว่า Dragon Adventures กันอีกแล้วนั่นเองสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนะ
อะฮิอะฮิอะฮิ
อาใช่แล้วค่ะก็ในส่วนของทาง map Dragon Adventures เนี่ยก็คือห่างหายไปหลายอาทิตย์เลยสำหรับในส่วนของ map นี้เนี่ยเพราะว่าไปติดในส่วนของ map Critical Legends เนาะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะขอทำการพักในส่วนของ map Critical Legends กันก่อนละกันนะคะแต่ว่าถ้ามีในส่วนของอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ map นั้นเดี๋ยวเราค่อยกลับไปกันละกันเนาะเพราะว่าในส่วนของช่วงนี้นะคะ Critical Legends เนี่ยมีปัญหามากมายเลยทั้งดราม่าผู้เล่นเนี่ยก็เลิกเล่นกันไปหลายพันคนเลยนะคะในตอนนี้คนเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยแถมไม่ค่อยมีอะไรที่น่าสนใจที่จะเข้าไปทำการอัดคลิปด้วยนะคะก็ขออภัยด้วยนะสำหรับใครเนี่ยที่ติดตามในส่วนของ map Critical Legends นะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะขอทำการพักไว้ก่อนหรือว่าใครมีคอนเทนต์อะไรเนี่ยก็ลองพิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์ได้เหมือนกันนะคะอืมอ่ะโอเคแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะพามาดูนะเพราะว่าในส่วนของทาง map Dragon Adventures ได้มีการเพิ่มมังกรตัวใหม่เข้ามาแล้วนั่นเองแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะมีชื่อว่าอะไรเดี๋ยวเราจะพามาบอกกันเลยแต่ว่าก่อนอื่นก็ช่วยฝากกดไลค์นะคะกดแชร์กด subscribe แล้วก็ช่วยกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ามาจอย Discord ของทางเรานะซึ่ง Discord เนี่ยสามารถเข้ามาได้ฟรีกันทุกคนเลยก็อย่าลืมเข้ามาจอยกันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมมาแนะนำตัวกันด้วยเพื่อที่จะได้รับยศกันด้วยนั่นเองนะอืมอ่ะโอเคแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะเงียบๆนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะช่วงนี้เนี่ยก็มีภารกิจให้ทำหลากหลายอยู่เหมือนกันนะก็อาจจะไม่ว่างเนาะอืมอ่ะโอเคในส่วนของไอ้เจ้า Dragon Adventures ในอัปเดตครั้งนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าทาง map เขาก็มีการอัปเดตเรื่อยๆเลยนั่นเองไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มบอสนะคะในตามแต่ละโซนต่างๆเนาะแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้มาทำการอัดให้ดูกันนั่นเองแต่ว่าครั้งนี้นะคือมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเนาะเพราะว่า Dragon นี้เนี่ยเป็นซีซั่นที่ห้าเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่ซีซั่นที่ สี่ เนี่ยเราได้ทำการอัดไปนั่นก็คือไอ้เจ้ามังกรที่อยู่ใน Dragon Season นะคะไอ้เจ้าตัว Stamilix นั่นเอง เป็นโลกของ Cyberpunk แต่ว่าครั้งนี้นะจะเป็นในส่วนของ Dragon Season ห้า ที่อยู่ในช่วงตรุษจีนนั่นเอง ก็จะเป็นการต้อนรับในช่วงวันตรุษจีนนั่นเองนะคุณผู้ชมซึ่งมันค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆเลยนั่นเองนะอ่ะในส่วนของ Dragon Season ห้า นี้เนี่ยไอ้เจ้ามังกรตัวนี้จะมีชื่อว่า The Fulong หรือ Fulong นั่นเองก็ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะ The Fulong เนี่ย has arrived to celebrate the Chinese Year of the Tiger นั่นเอง ก็ไอ้เจ้ามังกรขอเรียกว่าเป็น The Fulong ละกันนะไอ้เจ้า The Fulong ตอนนี้เนี่ยได้ทำการเข้ามาเฉลิมฉลองในช่วงวันตรุษจีนนั่นเองนะ ช่วงปีเสืออีกด้วยนั่นเอง Complete missions to earn season points on your way to obtaining this brand new dragon นั่นเองก็ให้เราเนี่ยทำการเคลียร์หรือว่าทำการสำเร็จภารกิจนะคะ mission เพื่อรับในส่วนของไอ้เจ้า point ในช่วงกิจกรรมฤดูกาลนั่นเอง เพื่อเราเนี่ยจะได้รับในส่วนของไอ้เจ้ามังกรซีซั่นนั่นเองนะ ที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดนั่นเองอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในตัวเกมกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนั่นเองเนาะถ้าเป็นในตัวเกมอันนี้คือมันเป็นแค่รูปภาพไงฮะเดี๋ยวเราจะไปดูในตัวเกมจริงกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนั่นเอง อ่าโอเคก็เข้ามากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ก็ไอ้เจ้ามังกรตัวใหม่นี้เนี่ยมันชื่อว่า The Fulong นั่นเองก็วิธีการที่จะได้รับไอ้เจ้า The Fulong นะคะ ก็อยู่ตรง mission อีกเช่นเคย ให้มาตรง Dragon Season ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการรีใหม่อีกแล้วนั่นเองก็คือแอบเสียดายอยู่เหมือนกันที่ว่าไอ้เจ้าตัวมังกร Cyberpunk Stamilix เนี่ยเราเนี่ยทำการเก็บ point ไม่ทันนะคะก็เลยไม่ได้มา แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็ทำการเก็บใหม่ละกันเดี๋ยวเราค่อยไปหาดูนะคะว่ามีใครที่แบบขายไอ้เจ้าตัวมังกรตัวนี้กันบ้างละกันนะ เออ อ่ะโอเคในส่วนของไอ้เจ้ามังกร Dragon Season ในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นไอ้เจ้า The Fulong นั่นเอง ถ้าเป็นในส่วนของผู้เล่นสายฟรีนะคะ ก็จะเป็นของรางวัลตามประมาณนี้จะมีเหรียญ coin เนาะ มี Spin Token นะคะ มี Color Potion Set นั่นเอง ไข่ Random Egg เนาะ Alchemy Buttons Material Potion Set นะคะ แล้วก็ Alchemy Elixir นั่นเอง Spin Token ค่ะ แล้วก็เหรียญ สี่หมื่นห้าพัน coin นั่นเอง แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยเป็นมังกรตัวใหม่นั่นก็คือไอ้เจ้า The Fulong นั่นเองตัวนี้ ซึ่งลักษณะของมันเนี่ยจะเป็นมังกรที่มันมังกรของฝั่งทางประเทศจีนเขานั่นเองนะ แต่ว่าในส่วนของรูปร่างลักษณะของมันเนี่ยทุกคนอาจจะเห็นไปแค่หัวนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยมีรูปตัวจริงของมันอยู่ เดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการขึ้น insert รูปภาพของไอ้เจ้าฟูลงแล้วกันนะว่าในส่วนของตัวเต็มจริง ๆ ของมันเนี่ยจะมีลักษณะยังไงนั่นเอง ในส่วนของลักษณะของมันนะคะจะเป็นในส่วนของตัวมังกรที่มีลักษณะตัวค่อนข้างที่จะยาวมากๆ แถมมันจะมีในส่วนของเกล็ดลายมังกรนะ มีตัวลำตัวแล้วก็หางที่สวยงามมากๆเลยนะคุณผู้ชมหนวดแล้วก็ค่อนข้างที่จะยาวมากๆ แต่ว่าส่วนหัวเนี่ยก็มันเป็นมังกรนั่นแหละค่ะแต่ว่าส่วนเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคล้ายๆกับกิเลนของทางฝั่งจีนนั่นเองนะ ซึ่งกิเลนหน้าตามันเป็นยังไงก็เดี๋ยวทำการขึ้น insert รูปภาพเลยละกันนะคะอืมอ่าในส่วนของไอ้เจ้าตัวกิเลนเนี่ยหน้าตาของมันจะเป็นประมาณนั้นเลยนั่นเองนะ ซึ่งจะมีเขาที่รูปร่างลักษณะเนี่ยจะค่อนข้างคล้ายๆกัน แต่ว่าเขาของไอ้เจ้าฟูลงเนี่ยมันจะใหญ่กว่านั่นเอง อืม อ่ะโอเค ในส่วนของหน้าตาของไอ้เจ้า Fulong ทั้งตัวอักษรหัวแล้วก็ในส่วนของรูปภาพนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะอ๋อแล้วก็ในส่วนของไอ้เจ้าทาง Dragon Adventures เนี่ยก็ไม่ได้เพิ่มมาแค่ในส่วนของ Fulong เท่านั้น ยังมีในส่วนของ Some New Year's Models นะคะหรือว่าเป็นพวกไอเทมต่างๆ ที่ต้อนรับช่วงวันตรุษจีนอีกด้วยนั่นเอง ซึ่งจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาไปดูเลยนั่นเองนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะทำการขึ้น insert รูปภาพกันก่อนละกันนะคะ อันนี้จะเป็นรูปภาพจากทางฝั่ง Twitter ของ Sona Studios เนาะ หรือว่าผู้สร้างเกม Dragon Adventures แล้วก็ Creatures of Sonaria นะ อ่ะ โอเค ในส่วนของไอ้เจ้าไอเทมที่เห็นอยู่ในตอนนี้นะคะ จะมีในส่วนของประตูนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นประตูทางฝั่งของประเทศจีนเขานั่นเองนี่ก็คือเรียกไม่ถูกเหมือนกันว่าจะต้องเรียกว่าอะไรนะ แล้วก็มีในส่วนของพวกสกุลเงินของทางฝั่งจีนนั่นเองที่ล้อมรอบประตูนั่นเอง มีในส่วนของโคมไฟนั่นเองนะ มีน้ำยาถึง สาม น้ำยาด้วยกัน แล้วก็มีในส่วนของกระเป๋าที่ค่อนข้างที่จะลายสวยมากๆ สีแดงกับสีเหลืองนะ ประมาณนี้ อ่ะ โอเค แล้วก็ในส่วนของไอเจ้า Dragon Pass นี่เลยค่ะ จะเป็นในส่วนของไอเทมใหม่ที่เขาเนี่ยได้ทำการเพิ่มเข้ามานั่นเองตามรูปภาพที่เราทำการขึ้น insert เมื่อกี้เลย ในส่วนของ Dragon Pass นี้เนี่ยวิธีการที่จะได้รับมาก็คือต้องทำการ buy pass นั่นเอง ราคาของมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ Robux นั่นเองเนาะ อืม ก็สำหรับใครที่อยากจะได้ไอเทมในช่วงวันตรุษจีนเท่านั้นนะก็สามารถมาซื้อกันได้เลยนั่นเองนะ ในส่วนของไอเทม Dragon Pass ในช่วงเลเวลแรกเนี่ยจะเป็น Lantern Preset Potion นั่นเอง ซึ่งมันเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนในส่วนของสีตัวมังกรให้เข้ากับธีม Lantern Preset Potion ในช่วงวันตรุษจีนนั่นเองนะ เลเวลที่สองเนี่ยจะเป็น Growth Potion น้ำยาเติบโต อันที่สามเนี่ยจะเป็น Sky Lantern นั่นเอง หรือว่าจะเป็นในส่วนของโคมไฟลอยนั่นเองนะ ประมาณนี้ อันที่สี่จะเป็น Alchemy Elixir นั่นเองนะคะ และก็จะมีให้มา สี่ร้อย เนาะ อันที่ ห้า จะเป็น Fortune Team Potion นั่นเอง ซึ่งมันเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนในส่วนของ Materials ของมังกรนะคะ ประมาณนี้ Materials คืออะไรก็จะเป็นในส่วนของพวกแบบว่า ต้องเรียกว่าเป็นในส่วนของรูปรูปร่างคล้ายๆกับ skin นะว่าเออเราจะได้มาเป็นแบบว่าลักษณะของ skin แบบยังไง มันมีหลากหลายมากๆเลยทุกคนสำหรับผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นเก่าก็น่าจะเข้าใจกันดีเนาะ อ่ะโอเค ต่อมาเนี่ยจะเป็นเหรียญห้าหมื่น coin นะถ้าเป็นเลเวลที่หกนะคะคุณผู้ชม เลเวลที่เจ็ดเนี่ยจะได้มาเป็น New Year Lantern นั่นเอง หรือว่าเป็นโคมไฟในช่วงวันตรุษจีนนั่นเอง แล้วก็เลเวลที่แปดเนี่ยคือ New Year Backpack นั่นเอง จะเป็นในส่วนของระบบ Cosmetic Item ที่จะอยู่บนหลังของเรานั่นเองนะที่เป็นในส่วนของรูปแบบของกระเป๋า ซึ่งมันเนี่ยจะไม่ได้มอบในส่วนของโบนัสอะไรทั้งนั้นนะคะ จะเป็นในส่วนของรูปแบบ skin เท่านั้นเอง โอเค ประมาณนี้เลย แล้วก็จะมีในส่วนของรูปร่างลักษณะของเงินตราสกุลเงินของประเทศจีนด้วย อ่าเลเวลที่เก้าเนี่ยจะเป็น Firework Potion นั่นเองนะคะ จะเป็นในส่วนของน้ำยาที่ทำการเปลี่ยนในส่วนของพลังของมังกรให้เป็น Fireworks หรือว่าเป็นพลุนั่นเองของทางฝั่งจีนเขานั่นเองนะ Fireworks มันก็แปลว่าพลุนั่นแหละเนาะ ก็อาจจะไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าไอ้เจ้าพลุเนี่ยหน้าตาของมันจะเป็นยังไงนะ แล้วก็สุดท้ายเลยนั่นก็คือ New Year Theme หรือว่าเป็นธีมในส่วนของช่วงวันตรุษจีนนั่นเองนะ ซึ่งโอ้โห ต้องเลเวลสิบเท่านั้นเนาะ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะ <laughs> น่าสนใจมากๆเลยอะ่ะ เออ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับในส่วนของ Dragon Season ก็เหลืออีกประมาณ ยี่สิบเจ็ด วันถึงจะหมดไปนั่นเองนะสำหรับในส่วนของ Dragon Season ในครั้งนี้ อืม ประมาณนี้เลยแล้วขอทำการลองสำรวจดูนะคะเผื่อมีใครที่มีมังกรไอ้เจ้าตัวนี้แล้วหรือยังเอ่ย น่าจะ มีไหมไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าสำหรับใครเนี่ยที่มีไอ้เจ้าตัวฟูหลงแล้วเนี่ยก็แสดงว่าต้องเป็นผู้เล่นที่เติมแน่นอนฮะ หรือไม่ก็ทำการฟาร์มในส่วนของ Dragon Pass รัวๆเลยนั่นเองเนาะอืมประมาณนี้ อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะคะสำหรับในส่วนของอัปเดตในครั้งนี้เกี่ยวกับทางแบบ Dragon Adventures ก็สำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้นะก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะสำหรับคลิปหน้าเนี่ยอยากจะให้เราเนี่ยทำการรีวิวหรือว่าอัดคลิปไหนเนี่ยอีกเนี่ยก็ลองพิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์ได้เหมือนกันนะคุณผู้ชม ก็ช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องขอทำการพัก map Critical Legends กันก่อนละกันเนาะอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าคลิปนี้เนี่ยเสียงเพลียๆก็ต้องขออภัยด้วยนะคะคุณผู้ชม อืม อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกทุกๆท่านกันไปก่อนเนาะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ